<laughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้ครับทิดยาวสิพาพี่พาน้องขึ้นมาเทิงภูนะครับ ทั้งศรีเชียงใหม่ครับ ภูศรีเชียงใหม่พุ้นละครับ ทีมงานมีสามสี่คนนะครับ มาสามพ่อแม่ลูกแล้วก็มีทีมงานมานำครับมื้อนี้ สิได้สิหมานหรือบ่หมานครับ ไปลุ้นกันครับมื้อนี้ครับ
เออ
แต่ว่า เพราะว่าคน
ยกแรกแหกหมาน ได้ไข่เห็ดละโงกก่อน <laughs> สองไข่ครับ โชคๆ หมานๆ เด้อมื้อนี้เด้อ มาทางไกลครับพี่น้อง อู้ กิ่งออกนำมีดเลยพี่น้อง <laughs> มันๆ สวยงาม พ้อเห็ดไข่ครับ เอ้ย ดอกกำลังงามเลย เห็ดไข่ เห็ดไข่ ดอกกำลังงามนะครับ อันนี้ก็อีก เห็ดไข่คือกันครับพี่น้อง สวย นี่เด้ โอ้ อันนี้ก็เห็ดไข่ครับ <laughs> โอ้ อยู่เป็นหมู่ อยู่เป็นหมู่ เห็ดไข่ดอกงามๆ ครับ เห็ดไข่อีกแล้วครับพี่น้อง ได้จังซี่ โก้อะไรครับ เดินทางมาไกล หาวร่องๆ นะพี่น้องเอ้ย พ้อเห็ด <laughs> เห็ดมันปูครับ เห็ดมันปู ดอกงามๆ เอาคือเก่า ดอกนี้บ่เอา เอาไว้หม่องเก่า <laughs> กับบรรยากาศฟ้าครึ้ม ยุงหลายๆ พี่น้อง คนก็บ่ค่อยมีนะครับ ปกติอยู่เลาะๆ นี่เคยมาเอาซุปีนี่ครับ แตกยาวๆ จนปวดแอว ก้มเคี้ยวจนปวดแอวครับ แต่ว่าปีนี้มันเป็นจั่งใด บ่ทันได้เกิดให้มันวายแล้ว สัวฮอดวันหยุดมาแล้ว สงสัยเห็ดวาย <laughs> มีเห็ดเกิด มันต้องลุ้นกันต่อครับ ยังบ่ทันได้จบอยู่ครับหนังเรื่องนี้ <laughs> เห็ดไข่ครับพี่น้อง เออ เด้อ เห็ดดินครับพี่น้อง ดอกหนึ่งกำลังจุ่มงามๆ นะครับ เอาคือเก่า เห็ดไข่พี่น้อง ดอกงามเลยครับ จัก 10 ดอกมันเด้เนาะ <laughs> มีดก็บ่เข้า ปาตีนก็ได้ เห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดกอแดง ดอกนี้คืออยู่ใน เห็ดหยัง เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับพี่น้อง เฒ่าแน่ละ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดไข่ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง อ่อน เป็นอ่อนๆ ครับ ดมมันก็ได้ โอ้ หอม เห็ดไข่ เห็ดหาด เห็ดหาดครับ เห็ดหยัง โอ้ย ว่าแม่นเห็ดไข่ แม่น คือดอกอ่อนๆ เอาคือเก่า
สรุปมันไวแท้
ถอนเห็ด ถอนเห็ด พักผ่อนเซามีแฮงมาถอนเห็ดด้วยกัน
อยากไปเบิ่งวิวไหมวะ หันหน้านี่เด้อ หันหน้านี่เด้อ ไป
เดี๋ยวของข่อยน่ะเห็ดนะ
โอ้ ของยายไก่
ยายไก่ได้หลาย ใส่หันมาเด้อ
บ่มแย่งไป เป็นหลาย
โอ้ ว่าสิไปเบิ่งวิวครับ พากันไปเบิ่งวิว เอ้า
โอ้ย มันสวยลูกสวยอยู่วะ
บ่ ไข่เดียว บ่มีหมู่บ่น้อ โอ้โห เหยียบ <laughs> เปเล็บเสียบอยู่บัดนี้ โอ้ หมุนไอ้เงี้ย เอ้ย เงียบเลยนะ เอ้ย หัก เขี่ยตองหักเบิดเลย โอ้ย พ่อเคยเอ้ย เห็ดละโงกเหลือง หมู่กำลังงาม แต่ว่าหักเบิดพี่น้อง เขี่ยใบตอง โอ้ย เสียดาย หักเขาหลอกแค่แหละ ว่ามันสิเบิดแล้ว คนก็หลายเพราะคนนะครับ สวยมาแกงมาได้คนทั้งหลาย เอาคือเก่า เอาไปใส่กันตัวเนาะ เหง้ามัน ให้บอกมันจะหัก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าว อ๋อ เห็ดผึ้งตองครับ บ่แม่นเห็ดผึ้งข้าว แถวบ้านผมเอิ้นเห็ดผึ้งตองครับ ถ้าเป็นจั่งซี้ เห็ดผึ้งตอง อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดหาดครับ อ้าว ขาขาดซ้ำ เอาคือเก่า เอ้ย อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งสาดครับ เห็ดผึ้งสาดน้อย เห็ด อุ้ย ล้มแล้ว เห็ดหน้ามม อันนี้เห็ดหน้ามมครับ เห็ดหาด งาม แดงครึ่งครับ แต่ว่ามียาง แซ่บเป็นตาหน่ายถืกคน แต่ว่าก็กินแซ่บครับ หนึ่ง เห็ดผึ้งสาด กำลังดอกงามๆ ครับ แจ่ม นี่ครับดอกหนึ่ง ดอก โอ้โห โอ้ย หมุน <laughs> แจ่มเลยครับ โอ้ย เห็ดผึ้งนกยูง แจ่ม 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 งามครับ งาม เห็ดผึ้งนกยูง ดอก บ่มีหมู่บ่ อยู่ผู้เดียวต้องป้อง เห็ดหน้าแหล่ ดอกนี้คืองามแท้พี่น้อง เบิ่ง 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 ตุปุอยู่ <laughs> เห็ดผึ้งสาด โอ้ย ดอกนี้ เฒ่าแน่แล้วครับพี่น้อง โอ้ย มีดก็บ่เข้า โอ้ เบิ่งคือทรงฝนสิตกแท้เนาะ บัดนี้นะ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตอง เห็ดหยังน้อนี่ โอ้ เห็ดนาแล <laughs> เห็ดนาแลนาอ่อนครับ เฒ่าหน่อยหนึ่ง เห็ดนาแลนาอ่อน โอ้ยเนาะ หมุนซะเนาะ โอ้ย เฒ่าแน่ละ เห็ดผึ้งสาดครับพี่น้อง ดอกเดียว โคโลอยู่ งามครับ เห็ดหยังเนาะ เห็ดถ่าน เฒ่าละ หมู่ก็บ่มี เห็ดผึ้งสาดอีกแล้วครับ งามครับ งาม โอ้ ขาล้ม <laughs> เห็ดหยัง เห็ดผึ้งสาดคือเก่า เห็ดหยังน้อนั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งอิหยังละบาด คือบ่ฮู้จัก ผึ้งเข้า เห็ดหยังน้อนี่น้อ เห็ดผึ้งข้าว โอ้ เห็ดผึ้งตองอีกแล้วตัวนี้ พี่น้อง โอ้ ได้แต่รุ่นนี้งามๆ เนาะ เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง โอ้ย แดงจึ่งขึ่ง เป็นตาสะออน เข้มๆ งามครับ งาม งาม ผึ้งเข้า เห็ดผึ้งตองครับ โอ้ยครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ได้สองตา สามพ่อแม่ลูก
อันนี้ของผม
ครับ อันนี้ของยายไก่บัด
ของผมครับ ของผม
โอ้ ของผม โอ้ คือได้
ของพี่บ่ออกได้น้อยละเกิน
เอามาโชว์ดู
อันนี้ของแม่พิมพ์เลย ของแม่พิมพ์
โชว์อยู่หวะ
ไว้คือขี้ไล่กับหมู่แท้
ว่าจังหวะ
อันนี้
โอ้
อันนี้เขาเอิ้น
สมมาสมควรครับ สมมาสมควร
อันนั้นเขาเอิ้นไวกิ้ง
งามคักงามเลยครับ
ยิ่งไป
ดอกแดงขึ้น
งามคักงาม
บ้านนาหลวงก็สิออกอยู่เด้นี่
ออก
โพดโพบักโม่บักแตง อันนี้มีแต่เห็ดละโงกกับเห็ดไข่ครับ
อีหลอ อีหลอ อีหลออยู่บ่ได้เห็ดได้นี่เสื้อ
นี่หลอโทรหาอยู่ มันโทรหากันบ่ได้ มัน
เน็ตบ่ ครับ สำหรับมื้อนี้
เอาเห็ดตอนนั้นออกเลยนะ
ฝากพี่น้อง
ตอนดำๆ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ หิวข้าวสวยหลายแล้ว เกือบบ่าย 3 4 โมงแลงแล้วมื้อนี้ สิขอเวลาเดินทางกลับบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
มากินครัว